ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจ้งข่าวด่วนนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับจะมีทางด้านของ Booyah Pass แจกฟรีอีกแล้วนะครับเพราะก็คือแบบว่าเมื่อวานนะครับใครที่แบบว่าได้ติดตามพี่ในเพจหรือเปล่านะครับ ก็คือ พี่ได้แจกในส่วนของ Booyah Pass ไป ห้า คนเลยนะครับสำหรับในเพจนะครับก็เรียกได้ว่า เอฟ ซี ของพี่นะครับก็เรียกได้ว่าได้ของฟรีไปเยอะแยะมากมายนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับรีบไปติดตามได้แล้วนะครับส่วนเพจก็อยู่ใต้คลิปนี้เองนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นเพจ Facebook นั่นเองนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมต่างๆอัปเดตประมาณไหนนะครับก็จะมีแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกอีกนะครับทุกคนในส่วนของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของ Booyah Pass ตัวใหม่นะครับเนาะก็คือเตรียมตัวเลยละกันนะครับเพราะว่า Booyah Pass ตัวใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนต้องได้เล่นแน่นอนนะครับเพราะว่า Booyah Pass มันมีทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเนาะและถ้าคนไหนอยากได้แต่ถ้าไม่มีตังค์ปลดหรือว่าเพชรปลดนะครับเนาะก็คือ พี่ปลดให้นะครับเนาะหรือว่ามีการแจกให้นั่นเองครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆจากทางพี่นั่นเองนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่แจกให้นะครับแต่ก่อนที่แบบว่าจะไปแจกพี่ขอรีวิวก่อนแล้วกันนะครับก็คือ Booyah Pass ตัวนี้นะครับเป็น Booyah Pass ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเดือนหน้านะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเดือนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะครับแต่เดือนหน้านะครับเนาะก็จะมีการ อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่ามีอะไรจุดไหนบ้างนะครับเนาะก็คือขั้นแรกเลยนะครับทุกคนจะได้ในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับแปลกแหวกแนวแน่นอนนะครับเนาะพี่ถึงอยากแจกนะครับก็คือซีซั่นไหนแปลกซีซั่นไหนสวยนะครับพี่จะแจกแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเพราะว่าถ้าอันไหนสวยก็ต้องแจกอันไหนแบบว่าแปลกก็ต้องแจกนะครับเนาะต่อมาทุกคนก็จะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับเนาะก็คือซุปเปอร์หญิงนะครับก็แยกให้เราถึงสี่ชิ้นส่วนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับก็คือจะออกแนวแบบว่าถ้วยราเมงอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าของในนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับมีพรีเมียมกับธรรมดานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของเลเวลสิบนะครับสำหรับสายฟรีก็จะได้ในส่วนของกระเป๋านะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นกระเป๋าสายฟรีนะครับเนาะไม่ปลดขั้นก็จะได้ไปนะครับทุกคนแต่ ถ้าสายเติมได้อะไรนะครับเนาะก็คือ สำหรับสายเติมก็จะได้ในส่วนของสกินรถนะครับเนาะก็เป็นสกินรถจิ๊บนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยโอ้โหเท่มากนะครับเป็นแบบว่าทาโคยากิเป็นปลาหมึกอะไรประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับเพราะว่าเป็นปลาหมึกนะครับแล้วก็ต่อมาเราจะได้ผนึกคีตันและจะมีทางด้านของระเบิดนะครับทุกคนระเบิดราเมงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เรียกแบบนี้แล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของระเบิดราเมงแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นสกินระเบิดนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกองศพราเมงนะครับก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกองศพราเมงหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับก็เรียกได้ว่าหลายคนนะครับก็คืออยากได้แน่นอนนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นสกินปืนนะครับเป็นสกินปืนฮิลหรือว่า snipe ฮิลนะครับก็จะได้ไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับและที่สำคัญก็คือ มีสถานะด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสถานะนะครับก็เรียกได้ว่าโหดๆไปเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีทางด้านของโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คือยังจะมีทางด้านของกระทะด้วยนี่นะครับทุกคนก็คือแบบว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกระทะนะครับที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเพราะว่า มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของกางเกงด้วยนะครับสำหรับสายฟรีก็จะได้ในส่วนของกางเกงไปนะครับก็เป็นกางเกงประมาณนี้เลยนะครับสุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับกางเกงนะครับโคตรเท่เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเท่จะจัดกันไปเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่า ทุกคนจะได้ไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นปลาหมึกนะครับพร้อมกับถ้วยราเมงอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นกระเป๋าสะพายนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวกันไปเลยนะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดสำหรับสายฟรีด้วยนะครับเป็นร้านราเมงเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับมาพร้อมกับ ท่าทางนะครับเนาะซีซั่นนี้มีท่าทางด้วยนะครับและท่าทางโคตรเอาเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับเนาะก็คือมีสะบัดตูดด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่าทางนะครับเนาะเรียกว่าโคตรกวนเลยนะครับเป็นท่าทางกินราเมงอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าได้ไปนะครับเนาะก็คือจะกวนจริงๆนะครับก็คือแบบว่ามันกวนจริงๆนั่นแหละนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังจะมีทางด้านของซุปเปอร์ไซนะครับที่แบบว่าทั้งเท่และกวนไปในตัวนะครับก็คือ หน้าตาของมันนะครับ เรียกได้ว่ามันจะโคตรกวนเลยนะครับเนาะส่วนทรงผมก็โคตรเท่เลยนะครับ เอาง่ายๆก็คือแบบว่าลงตัวนะครับเนาะสำหรับชุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับลงตัวมากๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับก็คือชุดนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับและการแจกของพี่ก็คือเหมือนเดิมนะครับก็คือแจกห้ารางวัลต้นเดือนหน้านะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็แจกเหมือนเดิมนะครับเรียกได้ว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับต้นเดือนหน้าพี่แจกให้เหมือนเดิมห้ารางวัลนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่นะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย